เด็กๆนะคะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่3นะคะของวิชาประวัติศาสตร์นะคะวันนี้คุณครูเมย์จะมาสอนในเรื่องของตัวอย่างหลักฐานเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะตัวอย่างหลักฐานเกี่ยวกับท้องถิ่นเนี่ยนะเออก็จะเป็นหลักฐานที่มีการบอกเล่าความเป็นมาของท้องถิ่นของตนเองนะคะทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะคะเออ หลักฐานที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้านะคะจะมีอยู่ในการสองประเภทก็คือหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองหลักฐานชั้นต้นนะคะอาจจะเป็นรูปถ่ายนะคะสิ่งของต่างๆสถานที่สําคัญในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นแหล่งโบราณคาดีนะคะอนุสาวรีย์ในท้องถิ่นหรือไม่ก็อาจจะเป็นสถานที่ราชการแล้วก็ศาสนสถานนะคะสําหรับรูปภาพ2รูปภาพนี้นะคะเป็นตัวอย่างโบราณวัตถุกับ โบราณสถานที่สามารถพบได้ในแหล่งท้องถิ่นของเรานะคะฐานชั้นรองนะคะได้แก่ตำนานนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมานะคะรายละเอียดของเรื่องราวเนี่ยจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปตามการแต่งเติมหรือตามความทรงจําของผู้เล่านะคะตำนาน,นมักจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาของบรรพบุรุษในท้องถิ่นนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหนังสือน,นะคะหนังสืออย่างเช่นประวัติศาสตร์ท้องถิน่นหลายๆแห่งเนี่ยได้ถูกบันทึกรวบรวมไว้เป็นหนังสือมีทั้งที่เขียนโดยหน่วยงานราชการแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะหนังสือเกี่ยวกับท้องถิ่นทําให้เราสามารถค้นคว้าเรื่องราวในท้องถิ่นได้สะดวกขึ้นนะคะเด็กๆอันนี้นะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะมีหลายแบบนะคะก็จะเป็นอาณาจักรเจนละประศาสาท์ พระวิหารแล้วก็แผนที่ประวัติศาสตร์นะคะต่อไปนะคะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอย่างของหลักฐานเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะให้เด็กๆตั้งใจดูนะลูกนะตัวอย่างหลักฐานเกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นในชั่วโมงเรียนประวัติศาสตร์เอาละคะ่ะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่อง ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันไปแล้ววันนี้ครูจะให้กานบ้านนักเรียนทุกคนไปค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของตนเองนะคะครูคะแล้วคำว่าท้องถิ่นเนี่ยกว้างแค่ไหนคะท้องถิ่นหมายถึงพื้นที่ขนาดเล็กเช่นชุมชนหมู่บ้านอําเภอหรือจังหวัดซึ่งมีกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมร่วมกันเช่น เชื้อชาติเดียวกันประกอบอาชีพเหมือนกันใช้ภาษาถิ่นสื่อสารกันเป็นต้นแล้วเราศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นเพื่ออะไรล่ะครับครูเราศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นเพื่อให้เข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่นและเกิดความรักความภูมิใจในท้องถิ่นที่เราอาศัยอยู่ยังไงล่ะคะก่อนที่เราจะเริ่มศึกษาประวัติศาสตร์นั้นเริ่มแรก นักเรียนต้องถามตัวเองก่อนค่ะว่านักเรียนสนใจหรืออยากรู้เรื่องอะไรในท้องถิ่นของตนเองนิ้วเป็นคนจังหวัดนครพนมหนิ้วอยากรู้ความเป็นมาของพระธาตุพนมค่ะผมอยู่อำเภอรพระประแดงครับผมอยากรู้ว่าทำไมถึงชื่อว่าพระประแดงครับน่าสนใจมากค่ะเอาล่ะในเมื่อนักเรียนมีเรื่องที่ต้องการค้นคว้าแล้วเราก็ต้องคิดต่อไปว่าเราจะหาคำตอบ หรือข้อมูลในเรื่องที่เราอยากรู้ได้อย่างไรบ้างนิวจะไปยืมหนังสือที่เกี่ยวกับจังหวัดนครพนมและพระธาตุพนมจากห้องสมุดค่ะผมจะลองไปถามคุณตาเกี่ยวกับอำเภอที่เราอยู่ครับเพราะคุณตาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดถูกต้องค่ะเราสามารถศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นได้โดยอาศัยทั้งหลักฐานชั้นตน้นและชั้นรองจากหลายแหล่งเช่นพิพิธภัณฑ์ ศูนย์วัฒนธรรมห้องสมุดหรือวัดซึ่งมีข้อมูลต่างๆให้เราศึกษาทั้งหนังสือสิ่งของเครื่องใช้ภาพถ่ายหรือจะสอบถามจากคนในชุมชนก็ได้เหมือนกันค่ะถ้าอย่างนั้นก่อนกลับบ้านไปค้นคว้าเรื่องที่แต่ละคนสนใจจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆเรามาศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นกันก่อนนะคะว่ามีสิ่งใดบ้าง หากเราจะศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นหรือชุมชนของเราให้ได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดจำเป็นจะต้องศึกษาจากหลักฐานชั้นตน้นและหลักฐานชั้นรองอย่างที่น้องๆได้เรียนในคาบที่แล้วนะคะตอนนี้เรามาดูตัวอย่างหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นกันเลยนะคะเริ่มจากโบราณสถานคือสิ่งก่อสร้างที่คนสมัยก่อนสร้างขึ้น เคลื่อนที่ไม่ได้และมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีเช่นปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมาปราสาทหินพนมรุง้งจังหวัดบุรีรัมย์วัดพระศรีสันเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระราชวังจันกเกษมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีเป็นต้น โบราณวัตถุคือสิ่งของโบราณที่สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่เคลื่อนที่ได้และมีอายุมากกว่าหนึ่งรปีเช่นเครื่องปั้นดินเผาขวานหินลูกปัดเครื่องมือเหล็กเป็นต้นศิลปกรรมได้แก่สิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นเป็นศิลปะเช่นงานจิตรกรรมฝาผนังวัด การเขียนภาพภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ตามผนังถรร้ำงานแกะสลักไม้และงานปัน้นศิละปะกรรมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สร้างสรรค์าตามความเชื่อของศาสนาซึ่งจัดเป็นหลักฐานชั้นต้นเอกสารทางราชการเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับราชการโดยตรงทั้งทางการบริการราชการและด้านการปกครองซึ่งได้แก่ รายงานตรวจราชการประกาศแจ้งความเป็นต้นเรื่องเล่าหรือตำนานเป็นการเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นเวลาอันยาวนานโดยได้เก็บความรู้และประสบการณ์มารวบรวมลงเป็นบันทึกเขียนออกมาเป็นหนังสือเช่นหนังสือเท้าหุ้งเท้าเจือง หนังสือหรือเว็บไซต์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหลายแห่งได้ถูกบันทึกรวบรวมไว้เป็นหนังสือหรือเป็นข้อมูลให้สืบค้นผ่านเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตผู้รู้ในท้องถิน่นได้แก่พระสงฆ์ผู้นำชุมชนผู้เท่าในท้องถิน่นซึ่งสามารถเล่าเรื่องราวข้อมูลเกี่ยวกับท้องถิ่นได้เนื่องจากอยู่ในท้องถิ่นมานาน ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นโดยการไปสอบถามจากผู้อื่นน้องๆควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบก่อนทุกครั้งว่าจะไปพบบุคคลใดหรือควรให้ผู้ปกครองไปด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะในชั่วโมองเรียนประวัติศาสตร์อาทิตย์ต่อมาเอาละคะ่ะนักเรียนไหนามาดูกันสิคะว่านักเรียนไปสืบค้นประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นมาจากหลักฐานใดกันบ้างเริ่มจากโจ้ก่อนดีไหมคะ ตอนนี้โจ๊กทราบหรือยังคะว่าทำไมอำเภอที่โจ๊กอาศัยอยู่จึงมีชื่อเรียกว่าพระประแดงทราบแล้วครับผมได้ข้อมูลจากการสอบถามคุณตาซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่มาร่วมเจ็สิบปีแล้วครับคุณตารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับอำเภอรพระประแดงเลยหล่ะครับคุณตาบอกว่าคุณตาครับผมอยากรู้ว่าทำไมอำเภอของเราจึงชื่อว่าอำเภอรพระประแดงครับ อำเภอของเราเป็นเมืองโบราณสมัยขอมเดิมเป็นเมืองหน้าด่านเมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นจะต้องแจ้งข่าวสารไปให้เมืองหลวงทราบโดยเร็วซึ่งสมัยนั้นคือเมืองละโวซึ่งคำว่าประแดงหรือปลาแดงนั้นแปลว่าคนเดินหมายหรือคนนำข่าวสารนั่นเองดังนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นเมืองที่ต้องนำข่าวสาร จึงได้ชื่อว่าพระประแดงยังไงล่ะน่าสนใจมากค่ะนักเรียนจะเห็นว่าโจ๊กได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นจากผู้รู้ในท้องถิ่นนั่นก็คือคำบอกเล่าของคุณตาที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นนี้มานานนั่นเองค่ะไหนครูขออีกสักตัวอย่างสิคะหนูค่ะคุณครูหนูทราบแล้วล่ะค่ะว่าพระธาตุพนมสำคัญอย่างไรหนังสือเรื่องประวัติพระธาตุพนม บันทึกเอาไว้ว่าพระธาตุพนมเป็นใจดีทรงสี่เหลี่ยมสูงที่เก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้า แล้ววันเสาร์ที่ผ่านมาคุณพ่อพาหนูไปสักการะพระาธาตุพนมด้วยค่ะจึงอย่างที่หนังสือบันทึกเอาไว้เลยนะคะพระาธาตุพนมเป็นใจดีทรงสี่เหลี่ยมที่สูงและสวยงามอย่างมากเลยค่ะตอนนี้หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมพระาธาตุพนมจึงเป็นหลักฐานทางโบราณาคดีที่สำคัญประจำจังหวัดของหนูนักเรียนคะ จะเห็นว่าจอยได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นทั้งจากหลักฐานชั้นต้นคือการไปสำรวจที่โบราณสถานจริงคือที่พระาธาตุพนมจังหวัดนครพนมและยังได้ศึกษาจากหลักฐานชั้นรองคือหนังสือเรื่องประวัติพระาธาตุพนมจากห้องสมุดอีกด้วยดีมากเลยค่ะจอยครูคะหากหลักฐานที่เราได้มาเป็นหลักฐานชั้นรองเราจะนำมาใช้ได้ยังไงคะ การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นโดยใช้หลักฐานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรองนั้นหากเราใช้หลักฐานชั้นรองในการศึกษาเรื่องราวเพื่อให้ข้อมูลที่ได้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเราควรตรวจสอบข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นด้วยจ้ะการศึกษาเรื่องราวความเป็นมาของท้องถิ่น จะช่วยให้น้องๆเข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่นน้องๆได้ดียิ่งขึ้นและเกิดความรักและความผูกพันกับท้องถิ่นลองกลับไปสืบค้นประวัติของท้องถิ่นของน้องๆดูนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ กันบ้านนะคะกันบ้านก็จะเป็นหน้าที่11นะคะกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่3ให้เด็กๆนะคะไปคน้นคว้าแล้วก็หารูปนะคะหารูปภาพมาติดลงในช่องว่างแล้วก็บันทึกข้อมูลลงไปนะคะจากนั้นให้เด็กๆทําแบบทดสอบหน้าที่13นะคะ10ข้อนะลูกนะกันบ้านส่งเปิดเทอมนะคะ